สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Channel YouTube ค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ เก่งจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้สุดหล่อที่เก่งเลือกนำมาค่ะ เป็นรถรุ่น Ford Everest นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 10 นะคะ ตัวเริ่ม สีปกติจะอยู่ที่ราคา 1,299,000 บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ พิเศษเลยเป็นสีขาวมุกนะคะ มันในราคา1 ล้านค่ะ309,000 บาทค่ะ บวกเพิ่มจากตัวรถ 10,000 บาทนะคะ มาชมกันเลยปีโมเดล 2021 มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ เริ่มจากที่บนฝากระโปรงเลยค่ะ ตัวนี้เป็นอักษรอะคริลิกนะคะคำว่า Everest มาในสีโครเมียม ถัดมาเป็นกระจังหน้าค่ะ พร้อมมามัสแตงแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ มีไฟ LED รอบตัวมาด้วย และไฟ LED 3 จุดด้านบนตัวมานะคะ แสงสีขาว ถัดมาเป็นครอบไฟหน้าค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟมากยิ่งขึ้น แล้วชุดแต่งตัวนี้นะคะกันชนหน้าชุดแต่งเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ สวยหล่อเท่มากๆเลยนะคะ ถัดมาเป็นซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อตัวนี้เป็นแบบขนาด 3 นิ้วแบบแนบนะคะ ก็มาพร้อมกับชุดวิกเตอร์เช่นกันค่ะ ถัดมาเป็นล้อตัวนี้นะคะ เปลี่ยนล้อนะคะ เป็นล้อของตัวท็อปเลยขนาด 20 นิ้วนะคะ มีให้พี่ๆเลือก 2 แบบด้วยกัน เป็นหน้าเงาแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นสีดำเงา แล้วก็ในส่วนของตัวครอบแก้มครอบกระจกมองข้างรวมถึงมือจับ ตัวนี้เก่งครอบนะคะ ให้เป็นสีดำด้าน เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น แล้วก็เบ้ารองมือเปิดค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีมาในสีดำด้านเช่นกันค่ะ ด้านบนนะคะ ตัวนี้เก่งทำการ wrap หลังคาด้วยนะคะ wrap หลังคาพร้อมกับเสาอากาศทรงครีบฉลามแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถนะคะ กันสาดตัวนี้ก็ เพิ่มเติมให้นะคะ ท้ายรถค่ะ ท้ายรถตัวนี้นะคะ ไฟเป็นของ GLC นะคะกำลังฮิตมากๆเลย พร้อมกับคาดท้ายแบบมีไฟค่ะคำว่า Everest นะคะ ตัวนี้เวลาถอยแสงจะเป็นสีขาว เวลาเหยียบเบรกแสงจะเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวเก่งแนบคลิปไว้ให้ค่ะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ เป็นกันชนนะคะ กันชนท้ายก็เป็นชุดแต่งวิกเตอร์ที่แจ้งไปด้านต้นคลิปนะคะ มาพร้อมกับท่อคู่แบบนี้เลยค่ะ ดูดีมากๆเลย นี่รอบคันเป็นแบบนี้นะคะ สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถนะคะ มีคำว่าสปอร์ตด้วย บอกเลยว่าราคาตัวเทนนะคะ แต่พี่ๆได้ไปแบบว่าพร้อมใช้งานเหมือนตัวสปอร์ตเลยค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ราคาของตัวเทนนะคะ เริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,299,000 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไงสนใจนะคะ Ford Everest นะคะ หรือ Ford Ranger สามารถทักทายมาสอบถามเก่งได้นะคะ เดี๋ยวเก่งจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยนะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมนะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอพาสุดหล่อไปส่งมอบก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ